และตัวเองก็เริ่มช้าลง
ถือว่าเก๋าเหลือเกินครับฝ่ายแดงนี่แม่
จะตีก็ตีไม่ได้แล้วครับเพราะว่าโดนเยอะ
อืมขวางไว้ตลอดดูครับ ไม่มีปัญหาครับดูครับดักเล่นไปครับทั้งซ้ายทั้งขวา
บน
สี่ยกเป็นไงครับ
ก็ทางด้านไฟแดงครับ เป็นต่อแปดหนึ่งครับ รองเก้าหนึ่งรองครับ
ยังยังมีระแวงว่าความใหญ่ครับความใหญ่ของไอ้เจ้าจตุจักรนี่จะ
อุ้ยแต่ต้นๆนี่บรรดาท่านต่อเขาร้องไงรู้ป่ะเสียวเว้ย
เฮ้ย
เสียวเว้ย
มาแล้วเว้ยเฮ้ย
เพราะว่าทางด้านจตุจักรเริ่มนำได้ดีแต่ปลายก็เหมือนเดิมครับฟอดครับ นี่แหละครับยายช้อยยายหอมครับยายหอมครับมาเก็บฉากแล้วครับ
ภาษาครูตุ้มเขาบอกว่า กองแกง
เงียบกริบเลยครับ
เชียร์ไม่ขึ้นครับเล็กดีรถโตครับชนะคะแนนไปขาดลอยนะ
เฮ้ยจะอ้วกเหรอ ฮะ
เจ็บขาครับ
เจ็บขาตรงไหนอะ
ขาขวาครับ
ตรงไหนช่วงไหนพี่พี่วังนะ นี่เหรอเจ็บช่วงยกไหนอะ
ยกแรกครับ
ยกลากไปเตะไปโดนอะไร
โดนเข่าครับ
โดนเข่าแล้ววันนี้ทำไมมันดื้อเหลือเกินวะฮะ
<laughs>
ปกติยอมไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ยอมครับ
ทำไมไม่ยอมล่ะวันเนี้ย ปกติโดนแทงเสียบเสียบเสียบอย่างนั้นต้องยอมมาแล้ว เข่า
ร่างกายดีครับ
ฮะ
ร่างกายดี
ร่างกายดีเหรอ
ซ้อมมันดีซ้อมมัน
เข่าแต่ละเม็ดของทางด้านจตุจักรหนักไหมถามจริงเวลาเขาเสียบมาเหรอ
หนักครับ โดนยอดเดือกเลยครับ
โดนตรงไหนโอ้โหนี่ฮะคุณผู้ชมฮะ โดนนี่โดนเข่านะแล้วทำไมไม่ลงอ่ะ ฮะ
ร่างกายดีครับ
ร่างกายดีวันนี้ต่อยน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่ต่อยสองปอนด์ครับร้อยสิบ
ต่อยเขาสองปอนด์ใช่ไหมเรามีอะไรแค้นใครในใจบ้างไหมที่เราเคยต่อยเขามา
มีครับ
ใครบอกได้เลย
นกกระจิบครับ
นกกระจิบเหรอ
ครับ
อยากจะแก้มือทีท่า
ครับ
ถ้าเกิดจะเจอกับนกกระจิบจะเจอน้ำหนักเท่าไหร่
ร้อยสิบสี่ก็ได้ครับ
ร้อยสิบสี่ใช่ไหม
ครับ
ชี้บอกนกกระจิบเลย บอกพูดเลย
เดี๋ยวเจอกันแน่
อ่านกกระจิบแต่ยังอ่ะ ได้ยินได้ยังอ่ะเดี๋ยวได้เจอแน่ชนะวันนี้ชนะจุดไหน ชนะทางด้านจตุจักรจุดไหนคิดว่า
ได้แข่งครับ
อ๋อยังหวักฝีมือนะแล้วก็เบียดไปโหนี่แต่ลอยนี่ฮะ เขาเรียกว่าลอยเข่าของจตุจักรฝากไว้กับทางด้านเด่นสยามครับ จตุจักร จำพี่โกได้ไหม
ได้
ครั้งที่สองนะ พี่ก็ยังรักเราเหมือนเดิมวันนี้พี่ก็เล่นเราอีก
ครับ
ทำไมไล่ไม่จนหรือยังไงวะน้อง
หมดแรงก่อน
ฮะ
หมดแรงมาก่อน
หมดแรงไม่ได้นะศักดิ์หอมสินห้ามหมดแรงนะเราเริ่มยุบช่วงไหนวะน้อง ที่เรารู้ว่าเราไม่ไหวแล้วกำลังเราไม่มีช่วงนั้นช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงจุดไหน ยกไหน
ยกห้า
ยกห้ารู้ว่าหมดแล้วนะแล้ววันนี้มีอัดฉีดหรือเปล่า
ไม่
ไม่มีแข้งซ้ายแข้งขวาของทางด้านเจ้าเด่นสยามหนักไหม
ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่
ไม่ขยันแล้ววันนี้ทำไมเราไม่ขยันยกอ่ะหรือว่าขยันแล้วเราแพ้เขาตรงตรงจุดไหนเราคิดว่า
แรงไม่ค่อยแรงสู้เขาไม่ได้
อ๋อบอลเราเบียดไปเบียดไปสู้เขาไม่ได้นะ น้ำหนักนี้ยังไหวอยู่ไหมเนี่ย
ไหวครับ
ยังไหวอยู่นะไม่เป็นไรนะน้องนะ เดี๋ยวพี่ไปเคลียร์เขาก่อนนะ
ว่าหน้าพี่จะได้ไหมครับ
ก็คงจะหยุดก่อนแล้วครับมันหมดแล้วครับ
มีมีคุณอั๋นประจวบ
ครับ
เอส เอ็ม เอส มาคุณอั๋นครับคุณอยู่ประจวบชมรายการเรา
อืม
ถ้าคุณรู้ว่าแฝดหัวหินเพชรเอกเพชรโทเนี่ย
ครับ
เปิดยิมมวยอยู่ตรงไหนช่วย เอส เอ็ม เอส มาบอกเราด้วยครับเพราะเราคิดถึงแฝดคู่นี้
ครับผมแล้วเราก็ไปดูคู่เอกเลยครับ
ครับผม เก่งสยามนอสีพึ่งนะครับฝ่ายแดงเจอกับหานทะเลเกียรติยงยุทธหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์
ครับหมดสองยกนะครับราคาก็อยู่ทางด้านฝ่ายแดงครับเก่งสยามใหญ่โตและเกินเป็นต่อห้าสี่
อืมเนี่ย
รองสิบเอ็ดแปดรองนะครับแล้วก็ยก
ใหญ่ครับเดินชนเดินชวนทะเลาะ หานทะเลนี่ ต้นต้นหมัดศอกแกก็ใช้ได้นะครับคุณโกแต่
ครับแต่ทางด้านเก่งสยามอาศัยลูกใหญ่นะแล้วยกสามแกเดินขย่มขย่มทางด้านคุณด้วงศักดิ์โชติ
อืม ทำไง
เดินนะเดินเดินเดินแต่ว่าทางด้าน เจ้าเก่งสยามเดินไปรับศอกรับแข้งรับหมัดแฟนมวยก็เฮฮาปากิงโกะ นี่ครับนี่ฮะแข้งซ้ายเตะไปนี่แต่ว่าโอ้โหเด็กคนนี้มันดื้อจริงๆนะครับเก่งสยาม
อื ม ดื้อจริงๆครับใหญ่ด้วย
หมดสามยกครับราคาก็ ไฟแดงครับเก่งสยามขยับต่อสองหนึ่งรองห้าสองรองนี่ยกที่สามครับทางด้านเก่งสยาม ต้นๆก็ เดินเข้าไปโดนทางด้านเจ้า หานทะเลครับหรือหานชายเตะซ้ายทำท่าจะทำท่าไม่ดีเหมือนกันนะ
นี่ครับทำท่าจะอยู่แต่สุดท้ายดูแกใหญ่ครับแกโดนแล้วแกไม่ยุบ
แกเดินนี่ฮะแทงแต่ละเม็ดนี่เล่นเอา
อ่า
เจ้าหานทะเลนี่คิดถึงโกลายนะข้างล่างเลยครับ
<laughs> โอ้โหแลกพยายามแลกหมัดแลกศอกสู้เต็มที่นะครับ
แต่ทางด้านเก่งสยามก็ทำท่าจะหมดไม่หมดจะหมดไม่หมดนะ
อ่า
ไม่รู้ว่าทางด้านคุณด้วงนี่บอกลองหมดมาสิเอ็งเดินกลับค่ายแน่ถึงไม่กล้าหมด
<laughs> ร้อยสิบสามแหมใหญ่เกินครับสี่ยกราคาไงครับ
หมดสี่ยก แล้ว ก็อยู่ทางด้านฝ่ายแดงครับเป็นต่อประมาณหกหนึ่งห้าหนึ่งครับร้องหกหนึ่งรอง
โอ้ ขาดนะ
ครับแล้วก็ยกห้าขาดครับ
คุณเทืองลอปอก็น่าจะเป็นเทืองลำปางนี่แหละครับ คุณเทืองลำปางเขาบอกว่าเขาขอแข่งผลมวยด้วย
ได
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้นะครับ
้
ช่องสามวันอาทิตย์ช่องเจ็ดนะครับเราจะทำการแข่งขันติดต่อกันสี่สัปดาห์ก็คือหนึ่งเดือนแล้วคุณจะได้โล่ของสยามกีฬาทีวีไป ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหม ขอตีมือหน่อยได้ไหม โอ้ยสุดยอดจริงว่ะน้อง ถามจริงอะ ดึงหรือเปล่า ฮะ
เปล่า
มีดงมีดึงไหม แล้วทำไมต้นๆโดนหมัดโดนอะไรมันรู้สึกว่ามันจะแกว่งเป๋ไปเป๋มานะฮะ
ก็ ปล่อยเขาต่อยก่อน
ฮะ
ปล่อยเขาต่อยก่อน
เฮ้ยไปปล่อยเขาต่อยไหมอะมันเสียวอ่ะ ฮะหมัดเขาหนักไหม
หนักครับ
หนักเหรอแสดงว่าไอ้ที่เรานั่นเรื่องจริงเนี่ย
ครับ
แล้วนึกยังไงถึง เดินอัดเดินลุยจนเขายุบได้
ถ้าไม่เดินก็ไม่ชนะเขาหรอกถ้าไม่เดินก็ไม่ชนะเขา
ถ้าไม่เดินไม่ชนะรู้ไหมว่าเราใหญ่มากเลยวันนี้
ครับ
วันนี้น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยสิบสามครับมา
ร้อยสิบสาม
แต่มาขาดแปดขีด
ร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยสิบสามมาขาดแปดขีด
นี่ร้อยสิบสามหรอใหญ่มากเลยอ่ะ เป็นน้ำหนักที่ชอบเลยป่ะ ชอบไหมน้ำหนักนี้
ชอบครับ
เราคนที่ไหนครับน้อง
หนองบัวลำพูครับ
ฮะ
หนองบัวลำพู
หนองบัวลำพูนะ
ครับ
ซ้อมที่ไหน
อุดรครับ
ซ้อมอุดรอยู่หนองบัวไปซ้อมอุดรอยู่กับอ้ออุดรมาเมื่อกี้เห็น
อยู่ครับ
หัวเราะคิกคักคิกคักอยู่ พี่ถามจริงนะ คู่ชกเราเป็นไงวันนี้ ง่ายไหม
ก็ก็ไม่ง่ายนะครับ
ไม่ง่ายนะเหนื่อยเหมือนกันนะ
เหนื่อย
รู้สึกว่าเขาจะยุบเขาจะย่นดูเราชนะในยกไหน
ไม่รู้ก็ดูก็ชนะ
อะไรเนี่ยไม่รู้อะไรเลยเหรอ นี่ไม่รู้อะไรเลยเหรอถามจริงได้ฉีดบ้างไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่รู้อีกงั้น
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะแล้วค่าตัวเท่าไหร่
ประมาณสามหมื่นห้าครับ
<laughs> รู้ค่าตัวรู้ค่าตัวรู้นึกว่าไม่รู้ถ้าไม่รู้แบ่งพี่เลย บอกชาวหนองบัวกับชาวอุดรหน่อยที่เขาเชียร์เรา ว้าว
ซอยเชียร์ผมด้วยครับผมหมด เต็มที่ครับทุกไฟเลยครับ
จริงนะเฮ้ยห้ามโกหกนะ
ชนะแน่ว่ะ
งวดหน้านะ ฮะห้ามโกหกนะเอาครับเชียร์เข้ามาครับวันนี้ใหญ่ยิ่งใหญ่เหลือเกิน
ชนะพ่อใหญ่เลย
นี่แหละชีวิตเว้ย ชีวิตชีวิต ดูดูดู เออ ต้องมานั่งแกะผ้าพันมือเองอ่ะโอ้ดูนี่มัน มันอดสูขนาดไหนเนี่ยฮะลุกหน่อยดิ อะไรครับเนี่ยโอ้ตายแล้ว หารนั่นแหละ นี่แกะเองทุกอย่างเลยไหม ฮะ โอ้มันทำไมเศร้าแบบนี้ชีวิตเนี่ยฮะ โอ้ยเล็กมากเลยว่ะฮะเล็กเหลือเกิน
ฟันสิบครั้ง
ไม่ไหวต้านไม่ไหว ยังไงก็ไม่อยู่พยายามแล้วนะ ต่อยมันไปกี่หมัด
ก็หลายหมัดเหมือนกัน
โดนกี่หมัด
โดนแล้วเสียหมัดได้
โดนสี่ห้าหมัดศอกมีไหม
ชกไม่ถูกคน
ไม่ถูกเลย เห็นมันมีอาการแผลนึกหน่อยนึกว่าหวานแล้วเนี่ยฮะ
ว่ากินแล้ว
นึกว่ากินนะนึกว่ามึงล่วงแน่แล้วโอ้โหต้นต้นโดนแน่ ที่ไหนได้ต่อยจน
ต่อยต้นมะเร็ง
<laughs> เอ๊ะหานให้เลยลูกผู้ชายนะ พี่ถามคำเดียวเลย ไม่ต้องอายพี่นะ หมดแรงยกไหน
ยกสาม
เฮ้ยยกสามหมดเลยเหรอ
ยกสามกว่าครับ
อ๋อมีสามกว่าครับก็คือกลางยกสี่
ครับ
นะกลางยกสี่หมดแรงแล้ว รู้ว่าไม่ไหวแน่ ทำไมเราไม่หันมาบอกพี่ตันสักนิดนึงอ่ะด้วยสายตาก็ได้พี่ แทงนะพี่ฮะทำไมไม่หันมาบอกพี่
สู้ไปทีคุณต้องสู้ครับ
ต้องสู้นะอุ้ยแต่มันใหญ่มากนะ
ครับผม ใหญ่
ใหญ่ไหม
ใหญ่ครับ
มันแรงไหมทั้งแข้งทั้งเข่าเนี่ย
อาวุธไม่หนักครับแต่ว่ามันได้ใหญ่ครับ
อาวุธไม่หนัก
ครับ
แต่เราหมดเองอะเด้ มันยังไงน้ำหนักนี้มันยังไงครับน้องฮะ
เป็นไรต่อยได้ครับ
ฮะ
ต่อยได้ครับน้ำหนักเลย
ต่อยได้นะร้อยอะไรร้อยสิบสาม
ครับ
ต่อยได้นะ
ครับ
ไอ้นั่นมันร้อยสิบสามจริงหรือเปล่ามันทำไมใหญ่อย่างงี้ฮะ
ครับ
โอเคคนนี้ไหน
สุราษฎร์
สุราษฎร์ คนสุราษฎร์ค่าตัว
สี่หมื่นครับ
สี่หมื่นเอ๊ะเราเปลี่ยนมากี่ชื่อเนี่ย
ชื่อชื่อนี้ชื่อที่สองครับ
ชื่อที่สองนะ
ครับผม
อยู่สุราษฎร์
ครับ
ต่อยมากี่ปีแล้วอายุเท่าไหร่เนี่ย
สามสิบเอ็ดครับ
สามสิบ
สามสิบเอ็ดครับ
สามสิบเอ็ดไม่เป็นไรครับเชียร์น้องมานะแหมโค้งสุดท้ายทำไมโกไม่เอาเล็กๆมาหน่อยอะนะ ใช่ไหมโกเล็กๆมาหน่อยดิบอกโกดิ โกครับผมขอเล็กๆหน่อยบอกดิ ไม่บอกนะไม่เป็นไรนะอ่ะขอโทษแฟนมวยชาวสุราษฎร์แล้วคนบนล็อกนิดนึง
ขอโทษครับเซียนมวยบล็อกสองครับ ผมทำเต็มที่เลยครับชาวสุราษฎร์ครับ
ไม่ไหวนะวันนี้ มันใหญ่ใหญ่เม็ดเม็ด
ไม่ไหว ครับ
เม็ดยกสี่เอ่อยกสามครึ่ง <laughs> เอาครับอ่าเป็นกำลังใจให้นะ
ครับผม
สามสิบเอ็ดนะสู้ต่อนะ
ครับ
ไม่ท้อนะ
ครับ
แต่แม่นั่งแกะ ผ้าพันมือคนเดียวนี่พี่ละท้อจริงเลย
มาคนเดียว
ฮะ
มาคนเดียวพี่เลี้ยงวันนี้
เรามาคนเดียว
ครับพี่เลี้ยงมาคนเดียวครับบางมวย
พี่เลี้ยงหนึ่งเราหนึ่ง
ต่อย ต่อยสองคนครับ
<laughs> ต่อยสองคนไอคนที่ต่อยเมื่อกี้มาเป็นพี่เลี้ยงเรา
ครับพี่เลี้ยง ครับ
โอ้ตายแล้วชีวิตถือเลย bye bye
อ่ะเดี๋ยวเราสรุปเลยนะครับ
ครับ
ก็มีอย่างคู่ที่หนึ่งครับทางด้านเพชรราชาสจริตครับแพ้คะแนนให้พลังทิพย์ บ้านพี่อุ้มเรือพี่ต่องนะครับคู่ที่สองเป็นทางด้านทนายเคลูกเขาขวางชนะนอกไรฝุ่นสองพันเนตในยกที่สามคู่ที่สามครับสุดเขตจิตเมืองนนท์แพ้คะแนนชนะสิทธิ์สองพี่น้องคู่ที่สี่พนมทวนเล็กสิทธิ์ประโลมครับชนะนอกยอดเสน่ห์สิทธิ์ซีอุยในยกที่สอง ซุปเปอร์แชมป์ผจญภัยครับชนะคะแนนศักดิ์ชัยภูเก็ตเกียรติธนโชติคู่รองครับเด่นสยามอสกาวรัตน์ชนะคะแนนจตุจักรศักดิ์หอมศิลป์คู่เอกครับเก่งสยามนอสีพึ่งครับชนะคะแนนหานทะเลเกียรติยงยุทธ ยิ่งลักษณ์ศิษย์สารจีครับชนะคะแนนน้องบีเล็กนิมิตใหม่และปิดท้ายด้วย ตะเท่งสอทิพย์เจริญครับแพ้คะแนนโลมันสอกอสุหายยิมยอดเมื่อวานนี้ก็สี่แสนกว่านะ
อืม
ก็เดี๋ยวเราพักเบรกไหมหัวหน้า
ครับผม
เดี๋ยวเบรกหน้าเราไปดูเกาะติดตาชั่งกับศึกแสงมรกตนะครับเดี๋ยวเวลาถ้าเหลือเดี๋ยวเราจะมาตอบ เอ็น เอ็ม ก็แล้วกันถ้าเหลือนะครับ
ครับผม